กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชัยภูมิพรรคพลังประชารัฐกับผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงยิ่งครับที่ได้บรรจุ กระทู้ถามให้กับผมในวันนี้ และต้องขอกราบขอบคุณผ่านท่านประธานไปยังท่านประภัสร์ โพธสุธน ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้เดินทางมาตอบกระทู้ ของกับผมในวันนี้เช่นเดียวกันครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ในวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา คณะกรรมการวัตถุอันตรายได้มีมติ ให้ยกเลิกการใช้สารเคมีทางการเกษตร 2 ชนิด ได้แก่สารพาราควอต และสารคลอไพริฟอส โดยการเปลี่ยนจากวัตถุอันตรายชนิดที่ 3 เป็นวัตถุอันตรายชนิดที่ 4 ห้ามผลิต ห้ามนำเข้าส่งออกและห้ามครอบครอง ซึ่งผมนำเรียนนะครับว่า หากเรามองจากอดีตที่ผ่านมา การยกเลิกสารเคมีไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยครับ เพราะว่าตั้งแต่มีพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายพุทธศักราช 2535 ประเทศของเรามีการยกเลิกสารเคมีทางการเกษตรนับร้อยชนิด เริ่มจากปี 2538 เป็นต้นมา และครั้งนี้ครับเราได้ยกเลิกสารเคมี 2 ชนิด พาราควอตและคลอไพริฟอส ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างไปบ้างผมนำเรียนนะครับว่าในส่วน ของคลอไพริฟอสนั้น คำถามว่าทำไมเมื่อยกเลิกแล้วเกษตรกรจึงไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ไม่มีการต่อต้านแต่อย่างใด เพราะวันนี้เรายกเลิกคลอไพริฟอสแล้วนะครับ ไม่กระทบกับเกษตรกรเลย เพราะเกษตรกรยังสามารถไปหาซื้อสารเคมีที่เรายังไม่ยกเลิก อย่างเช่นคาร์โบซัลแฟนอะบาเมกตินโปรฟีโนฟอสหรือไซเปอร์เมทินครับซึ่งสารเหล่านี้มีฤทธิ์ทำลายและมีราคาใกล้เคียงกันกับคลอไพริฟอสนะครับ แต่ย้อนกลับมาดูในส่วนของสารพาราควอตครับ หากถามว่าทำไมเมื่อยกเลิกสารพาราควอตซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมา ทำไมเกษตรกรต้องออกมาเคลื่อนไหวมาต่อต้าน ทำไมยกเลิกสารพาราควอตแล้ว ถึงมีกลุ่มเกษตรกรไปฟ้องศาลปกครองกลาง กับหน่วยงานของรัฐ ทำไมถึงยกเลิกสารพาราควอตแล้ว ได้มีกลุ่มเกษตรกรได้ทำหนังสือมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม และขอให้ปรับ คณะรัฐมนตรีในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยยื่นโดยตรงกับท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ ก็เพราะว่าวันนี้ เรายกเลิกสารพาราควอต ซึ่งเป็นยาฆ่าหญ้าที่มีเกษตรกรใช้ มากที่สุดในประเทศ เพราะมีราคาต่ำที่สุดในประเทศ ทำให้เขาสามารถทำการเกษตรได้ วันนี้เรายกเลิกพาราควอตโดยกล่าวอ้างถึงความปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้ใช้หมายถึงเกษตรกร เรายกเลิกสารพาราควอตโดยกล่าวอ้างถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคนั่นหมายถึงคนไทยทั้งประเทศ เรากล่าวว่า มีประเทศต่างๆทั่วโลกยกเลิกสารพาราควอตแล้ว55ประเทศรวมถึงประเทศไทย แต่เราไม่เคยพูดถึงเลยครับว่ามีอีก78ประเทศที่เขายังให้ใช้อยู่ เราไม่เคยพูดว่ามีอีกหลายประเทศที่เขาจำกัดการใช้ควบคุมการใช้ อย่างเช่นประเทศอเมริกาประเทศบราซิล ประเทศอาร์เจนตินา หรือแม้แต่ประเทศญี่ปุ่นครับ ยิ่ง ที่ย่ำแย่ไปกว่านั้นครับ วันนี้เราไม่อนุญาตให้เกษตรกรใช้สารพาราควอต แต่เราอนุญาตให้ บริษัทเอกชนสามารถนำพืชผลทางการเกษตรจากประเทศที่เขาใช้ พาราควอตอยู่ นำเข้ามาได้ เรื่องนี้ค่อนข้างจะใจร้ายกับเกษตรกรไทยครับแต่ไม่เป็นไรครับ ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับผมขอกล่าวอ้างถึงนโยบายของรัฐบาล นะครับที่ได้ระบุไว้ในนโยบายหลักข้อที่ 5.3.4 และนโยบายเร่งด่วนข้อที่ 4 ครับ ที่ระบุชัดเจนว่าจะหามาตรการในการยกเลิกสารเคมีและยาปราบศัตรูพืช โดยต้องหาสิ่งทดแทนที่มีประสิทธิภาพเพียงพอและเป็นที่ยอมรับของเกษตรกร นำไปสู่คำถามครับผมขออนุญาต สอบถาม นะครับท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานนะครับว่าวันนี้เราได้ยกเลิกสารพาราควอตแล้วซึ่งส่งผลกระทบต่อเกษตรกรโดยตรง ในเรื่องของต้นทุนการผลิต นะครับซึ่งกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีหน้าที่ที่จะต้องหาสิ่งทดแทนที่มีประสิทธิภาพเพียงพอและเป็นที่ยอมรับของเกษตรกร มาทดแทน ขอทราบว่า บัดนี้นะครับ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้หาสิ่งทดแทน สารพาราควอต มีความคืบหน้า ไปเพียงใดแล้วครับ และมีขั้นตอน ถึงขั้นตอนใดในการหาสิ่งทดแทนให้กับเกษตรกรครับเป็นคำถามแรกขออนุญาตกราบเรียน ครับขอบคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีประภัตรตอบชี้แจงครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนที่เคารพ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ต้องขอขอบคุณท่านสสสัมฤทธิ์ เป็นอย่างยิ่งที่ท่านมีความห่วงใย ต่อพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องคนไทยทุกคนด้วยซ้ำ เพราะสารเคมีนั้นทุกคนเข้าใจ เพราะเป็นสาร ที่มีอันตราย ขอทำความเข้าใจอย่างนี้ครับ สารพาราควอตก็คือยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าหญ้าพอโดนทำลายสิ่งที่เขียวๆเนี่ยจะตายหมด เพราะพาราควอตนั้น ทำลายคลอโรฟิลล์ นะครับ ถ้าฉีดหญ้าที่มีสีเขียวตายหมดถ้าสีน้ำตาลไม่เป็นไร คลอไพริฟอสเป็นยาฆ่าแมลง นะครับเป็นสารเคมีซึ่งก็มีอันตราย สิ่งที่เริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นมาจากคณะกรรมการ ซึ่งเรียกว่าคณะกรรมการ ชื่อยาวหน่อยนะครับคณะกรรมการ ขับเคลื่อนปัญหาการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช ที่มีความเสี่ยงสูง ของกระทรวงสาธารณสุข ไม่ใช่กระทรวงเกษตรนะของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ได้ประชุมกันเมื่อวันที่ 5 เมษายน ปี 2560 ว่าสารที่เป็นอันตราย นะครับ อันตรายแล้วก็ต้องห้ามใช้ ซึ่งมีคำสั่งมาตั้งแต่ เดือนธันวาปี 62 เนี่ยก็มีสาร อันตรายพาราควอต นะครับ ไดคลอไรด์ และอีกตัวหนึ่งห้ามใช้เลยนะครับวัตถุอันตรายก็คือ คลอไพริฟอส ก็ต้องห้ามใช้เหมือนกันเพราะมีอันตราย ทำไม ผมถามเจ้าหน้าที่เลยว่าพาราควอตเนี่ยอันตรายขนาดไหน เขาบอกว่าถ้าสัมผัสกับร่างกายคน เพราะมันจะสะสม ถ้าเกินกว่า 20 ซีซีนี่ ตายเลย ประการที่สอง เราจะเห็นนะเวลาฆ่าตัวตายก็จะใช้ พาราควอตเพราะว่าเป็นสารอันตรายอย่างยิ่ง ดังนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นห่วง นะครับเราจะเห็นว่าหลายคนที่มีอาชีพรับจ้างฉีดยาฆ่าหญ้าหรือแม้แต่เจ้าของพื้นที่เองก็ มีอันตรายถึงแก่ชีวิตไปนับเป็นพันรายเอาละครับเมื่อเราสั่งห้ามแล้วยังไง รัฐบาลจะทำยังไงแน่นอนครับสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องเกษตรกรผมหัวอกเดียวกับท่าน บ้านผมก็ร้องแรกแหกกระเชอเลยเป็นหัวหน้าม็อบด้วยซ้ำว่าทำไมห้าม แล้วจะเอาอะไรที่มีราคาถูกคุณภาพดี เพราะพาราควอตเนี่ยฉีดภายใน1 ชั่วโมงตายหมด เอาสารตัวใหม่มาเนี่ย ค่อนข้างจะราคาสูง แล้วก็ถ้า เกินชั่วโมงถ้ามีโดนน้ำก็ฟื้นอีก ผมเห็นใจ แต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่ามันมีภัยอันตรายต่อร่างกาย เมื่อเป็นกฎหมายออกมาอย่างนี้เราก็ต้อง ปฏิบัติ ถามว่าสารอะไรที่ทาง รัฐบาลกระทรวงเกษตร ได้นำมาใช้ทดแทน ซึ่งขณะนี้ห้ามกันอย่างจริงจังใครมีก็โดนจับโดนปรับ นะครับเพราะกฎหมายนั้นห้ามผลิต ห้ามจำหน่ายห้ามใช้ห้ามส่งออกทุกกรณี ก็เลยต้อง บรรเทาความเดือดร้อน นะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกร อย่างนี้ครับ เนี่ยผมยกสารมาในเนี้ย แต่ไม่สามารถจะตั้งได้ ผมก็เป็นห่วงเหมือนท่านนะ สัมฤทธิ์ เหมือนกันเลยวันนี้บ้านผมก็แย่ ทั้งฝนช่วงทิ้งแรงเหมือนกันหมด บ้านผมปลูกอ้อย ปลูกมันสำปะหลังเหมือนกับชัยภูมิ สิ่งแรกเนี่ยท่านก็บอกว่าได้นำสาร มาทดแทนมันสำปะหลังอ้อยข้าวโพดเนี่ยก็คือ ไดยูรอน อาทาซัน อามัสลัน กูโฟซิเนต นี่ใช้กับพืชมาแทนพาราคอตยางพาราไม้ผลหรือปาล์ม ใช้ไกลโฟเซต หรือกลูโฟซิเนต มาใช้แทนพาราคอตคราวนี้ทางกระทรวงก็ได้แต่งตั้งท่านปลัดกระทรวงเกษตรเป็นประธานหาวิธีการอะไร ให้มันรวดเร็วกว่านี้และประหยัด เพราะเรารู้ว่ายาพวกนี้ที่ตั้งให้ท่านดูเนี่ย 6-7 อย่างเนี่ย มันมีราคาค่อนข้างจะแพงและก็ไม่ดนใจ พี่น้องเกษตรกร เพราะปกติ1 ชั่วโมงตายเลย พาราคอตแต่อันนี้ถ้าไปโดนน้ำอีกก็จะฟื้นผมเห็นใจครับพี่น้องเกษตรกรต้องเสียเงินอีก แต่ในด้านอันตรายมันก็ต้องเป็นห่วง เรื่องสุขภาพด้วย คราวนี้ถามว่า จะทำยังไงอีก ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเวลาเนี้ย ในงบ เงินกู้ 400,000 เนี่ย เราให้กรมส่งเสริมเนี่ยขอเครื่องมือไปไดหญ้าตัดหญ้าแม้กระทั่งรถไถ เป็นการบรรเทา หรือแก้ไขให้กับพี่น้องเกษตรกร ไปใช้ แทนหญ้าไอ้ค่าหญ้าแทนพาราคอตเราเชื่อว่ามันจะมีต้นทุนที่ถูกกว่าแต่อาจจะไม่เร็ว นะครับแต่ว่านั่นก็เป็นทางออกที่จะรักษาคุณภาพรักษาสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชน ขอตอบข้อที่1ครับ
เชิญท่านถามครั้งที่สองครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์ จังหวัดชัยภูมิพรรคพลังประชารัฐ ผมขอกราบขอบคุณ ท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานนะครับที่ได้ตอบคำถามในข้อที่1ผมคงไม่ไปถามก้าวล่วงในคำถามต่อไป ขอถามในประเด็นที่ผมได้แจ้งไว้นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ การยกเลิกสารพาราควอตหรือสารเคมีต่างๆเกิดขึ้น ในต่างประเทศทั่วโลกเป็นเรื่องปกติธรรมดาต่อเนื่องกันมานะครับแต่มีข้อมูลหนึ่งครับที่ได้มา มีบางประเทศได้ยกเลิกสารเคมีทางการเกษตรไปแล้ว แต่พอมายกเลิกสารพาราควอตทำให้เกิดปัญหา ต้นทุนการผลิตของเกษตรกร เพิ่มมากขึ้น จนไม่สามารถทำการเกษตรต่อไปได้ จึงได้มีการกลับมาประกาศให้ใช้สารพาราควอตอีกครั้งหนึ่งผมยกตัวอย่างอย่างประเทศมาเลเซียครับ ได้ยกเลิกสารพาราควอตในปี 2548 และมีประกาศให้กลับมาใช้ใหม่ในปี 2549 สาเหตุ เนื่องด้วยเกษตรกรมีต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นไม่สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้และรัฐบาลก็ไม่มี มาตรการในการที่จะหาสิ่งทดแทนมาให้กับเกษตรกรได้ จึงต้องประกาศใช้อีกครั้งหนึ่งครับ ผมขออนุญาตคำถามครับ ขอสอบถามท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานครับว่าหากประเทศของเรานะครับจากนี้ไปไม่มีสารพาราควอตแล้ว หากเกษตรกรในบางประเภท ไม่สามารถทำการเกษตรที่เขาทำการที่เขาประกอบอาชีพอยู่ เขาไม่สามารถทำได้เนื่องจาก ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ทาง รัฐบาลมีนโยบายที่จะ กลับไปทบทวนมาตรการการจำกัดการใช้ ให้กับเกษตรกรหรือไม่ หากไม่มี มาตรการที่จะกลับไปทบทวนการกลับมาใช้สารพาราควอตอีกจะมีแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไร ขออนุญาตกราบเรียนเป็นคำถามที่2ครับขอบพระคุณครับ
ขอเชิญท่านรัฐมนตรีประภัตรครับ
กราบเรียนท่านประธาน สภาผู้แทน ที่เคารพครับ ความรู้สึกความคิดและความเห็นใจเหมือนกันครับท่านสสสัมฤทธิ์ผมมีความรู้สึกเช่นเดียวกัน เราก็คิดว่าวันหนึ่งเนี่ย ห้ามไปแล้วต้นทุนมันไม่ได้ ก็จำเป็น ดังนั้นรัฐบาลสั่งกระทรวงเกษตรก็ให้กรมวิชาการเนี่ยไปศึกษา เพราะเรามีตัวอย่างอย่างที่ท่านกราบเรียนมาเนี่ย มาเลเซียต้องกลับมาใช้ โอกาสในขณะนี้จะกลับมาได้ไหมไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องปฏิบัติก่อนถึงจุดจุดหนึ่ง ถ้าจำเป็น กรมวิชาการก็ไปศึกษาแล้ว เราจะกำหนด ว่าให้พืชชนิดใดใช้ได้บ้าง นี่เป็นเรื่องแรก ตอนนี้ให้กรมวิชาการไปศึกษา สอง ต้องอบรม การใช้อันตรายให้เกษตรกรเข้าใจเลย คนที่จะใช้เนี่ย นี่สมมติว่าถ้ามันมีโอกาสกลับมานะฮะ ข้อที่สามแม้กระทั่งผู้ขาย ก็ต้องเข้าการอบรมทุกอย่างผลเป็นอย่างไร ถึงจะใช้ได้แต่ในขณะนี้ไม่ได้ครับ ยังไม่ถึงจุดนั้น รัฐบาลก็เห็นใจและกำลังหามาตรการต่างๆในขณะเดียวกันก็ต้องรักษาชีวิตคนเอาไว้ด้วยครับขอบพระคุณครับท่านประธาน
ครับ มีอะไรครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์ จังหวัดชัยภูมิพลังประชารัฐขออนุญาต ท่านประธานครับ ในคำถามสุดท้าย นะครับ
ไม่ได้แล้วครับได้แค่2
ต้อง
ครั้ง
ได้แค่2 ครั้งนะครับ
ครับ ครับ นอกจากจะฝากอะไรไปสักครั้งผมจะอนุโลมให้
ครับกราบขอบคุณครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตฝากท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานนะครับ ใน การยกเลิกสารพาราควอตนะครับ จะมีพี่น้องเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง และดูแล้ว ยังจะหาทางออกไม่ได้ก็คือเรื่องของเกษตรกรที่ปลูกอ้อยและมันสำปะหลังครับ เพราะด้วยตัวโครงสร้างของพืช และลักษณะการเพาะปลูกไม่สามารถใช้สารที่ทางกรมวิชาการเกษตรได้ ชี้แจงเสนอแนะไป อย่างเช่นสารไกลโฟเซตหรือโกลโฟซิเนตไม่สามารถใช้ในพืช2ชนิดนี้ได้ นะครับแล้วต้องเรียนว่าเกษตรกรที่ปลูกอ้อย พื้นที่ที่ปลูกมีถึง12ล้านไร่นะครับเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังมีถึง 8.8 ล้านไร่ วันนี้เราส่ง ผลิตภัณฑ์จากอ้อยเป็นอันดับ2ของโลกรองจากประเทศบราซิลนะครับที่เขายังใช้พาราควอตอยู่ เราส่งออกผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลังเป็นอันดับ1ของโลก นะครับอยากจะฝากให้ท่านรัฐมนตรีนะครับไปช่วยดูให้ความสำคัญหาแนวทางในการศึกษาและช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูก อ้อยและมันสำปะหลังจะทำอย่างไรเพื่อให้เขาสามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรมในการปลูกอ้อยและมันสำปะหลังต่อไปได้ครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ครับ ครับกระทู้